วันนี้ครับเรามาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับก็ขอเลือกไปที่ศึกทางสวีเดนออสเวนคานนะครับเป็นเกมที่ทางด้านของเยอร์กาเดนนะครับทีมในอันดับที่4ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางมัลโม่นะครับทางด้านของเยอร์กาเดนนะครับก็โดยรวมนะครับไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมมาจากเกมนัดล่าสุดนะครับส่วนทางฝั่งของทางด้านมัลโม่ผู้มาเยือนเองนะครับก็จะขาดนักเตะอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอันเดสคริสเตนเซนนะครับนอกนั้นก็จะเป็นอย่างพวกทางด้านของดิเล็กคอนเนเลอุสนะครับสเตฟานโนฮอมควิสแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของแอนตันทินฮอมด้วยนะครับทางด้านของเยอร์กาเดนเองนะครับพวกเขาแม้ว่าจะอยู่ในอันดับที่ ต่ำกว่านะครับแต่ว่าผลงานช่วงหลังในลีกถือว่าดีเลยนะครับ7เกมหลังสุดเนี่ยทางด้านของเยอร์กาเดนไม่แพ้ใครนะครับส่วนทางฝั่งของทางมัลโม่เองช่วงหลังฟอร์ม drop ลงมานะครับนัดล่าสุดในเกมลีกก็พลิกล็อกแพ้คาบ้านให้กับมอลบี้มา1-2นะครับแล้วคู่นี้เนี่ยช่วงหลังเวลาเจอกันเนี่ยกลายเป็นเยอร์กาเดนนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ3เกมหลังไม่แพ้เลยนะครับชนะได้หมดนะครับผมดูแล้วนะครับทางด้านของเยอร์กาเดนนะครับกำลังเล่นด้วยความมั่นใจนะครับบวกการเล่นในบ้านด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของมัลโม่เองเนี่ยก็อย่างที่บอกครับล่าสุดก็พลิกล็อกแพ้คาบ้านมาผมดูแล้วนะครับเยอร์กาเดนน่าจะเก็บ1แต้มได้เป็นอย่างน้อยนะครับดีไม่ดีมีโอกาสพลิกชนะด้วยนะครับ